ปอศ.รวบสาวแสบหลอกขายหน้ากากอนามัยออนไลน์ช่วงโควิดระบาดหนัก พบประวัติหลอกขายอื้อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.โดยพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือผู้บังคับการ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ร่วมกันจับกุมนางสาวณัฐอายุ 27 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาตลิ่งชัน ลงวันที่ 28 กันยายน 2563 ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน จับกุมได้ที่ซอยลำลูกกา 69 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สืบเนื่องจากเมื่อปี 2563 ซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์โควิดระบาดหนัก ประชาชนมีความต้องการหน้ากากอนามัยจำนวนมาก ผู้ต้องหาได้มีการโพสต์ขายหน้ากากอนามัยหนา 4 ชั้น สามารถกรองเชื้อโรคได้ดี ผ่านทาง Facebook ในราคากล่องละ 550 บาท จนมีผู้เสียหายหลายรายหลงเชื่อ และโอนเงินไปซื้อหน้ากากอนามัยกับผู้ต้องหาเป็นจำนวนมาก โดยผู้ต้องหาแจ้งว่าได้รับสินค้าภายใน 7 วัน แต่เมื่อถึงกำหนด ผู้เสียหายกลับไม่ได้รับสินค้า และไม่สามารถติดต่อผู้ต้องหาได้อีก ดังนั้นผู้เสียหายจึงเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ต่อมาศาลอาญาตลิ่งชัน ได้อนุมัติหมายจับนางสาวณัฐในข้อหาฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน จนกระทั่งตำรวจกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้สืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหารายนี้หลบหนีไปพักอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี จึงนำหมายจับของศาลอาญาตลิ่งชัน เข้าทำการจับกุมนางสาวณัฐและควบคุมตัวไปทำการสอบสวนในเบื้องต้น ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าช่วงสถานการณ์โควิดระบาด ตนได้ประกอบอาชีพค้าขายสินค้าที่เป็นกระแส เช่นหน้ากากอนามัย ผ่านทาง Facebook มีลูกค้าหลายสิบราย สั่งซื้อสินค้าหน้ากากอนามัยเป็นจำนวนมาก จนไม่สามารถจัดหาสินค้าได้ทัน ประกอบกับตนได้นำเงินไปลงทุนซื้อสินค้าอื่นๆ จนไม่สามารถหาเงินมาคืนผู้เสียหายได้ นอกจากนี้จากการตรวจสอบในสื่อออนไลน์ พบชื่อของผู้ต้องหา มีประชาชนร้องเรียนไว้เป็นจำนวนมาก โดยเรื่องที่แจ้งเป็นการหลอกขายสินค้าประเภทต่างๆ เช่น หน้ากากอนามัย น้ำพริกมันปูเป็นต้น